ดูดวงรายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ทางด้านการงาน งานช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยใจ มีหลายอย่างเข้ามาให้จัดการพร้อมๆกัน เป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหนื่อยสมองมากๆ หากใครที่กำลังคิดอยากทำอะไรใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่มา หรืออยากทำอะไรเป็นตัวของตัวเอง ในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะคุณมีเกณฑ์ทำมันออกมาได้สำเร็จ ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณอยากนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุน หรือเริ่มสร้างรายได้ทางใหม่ให้กับตัวเอง แต่ต้องใช้เวลาในการคืนทุนอยู่บ้าง นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างกระทันหันเยอะ ทำให้คุณไม่ค่อยเหลือเงินเก็บ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คุณอาจได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาจากเรื่องงานได้ แต่อาจเป็นการดูดูกัน ค่อยๆศึกษากันไปก่อน ความสัมพันธ์อาจไม่ค่อยพัฒนานัก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้คุณกับคนรักอาจมีแผนทำอะไรร่วมกัน อยากหาเงินหรือลงทุนอะไรร่วมกันได้ แต่ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะด้วยเรื่องเล็กน้อยอยู่บ่อยๆ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกาย